สวัสดีครับ กลับมากับผมแล้วนะครับ Elendi นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Doom สาม Resurrection of Evil นะฮะ ก็จากที่แล้วเราก็เราพยายามจะใช้เครื่องวาร์ปนะฮะวาร์ปไปหาไอ้ด็อกเตอร์อันนั้นเหรอด็อกเตอร์ปีศาจนะฮะ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะฮะพาทูเกอร์สักอย่างแล้วนะฮะ ตอนนี้ซึ่งเราโดนตัดไฟไปนะฮะแล้วก็เราจำเป็นจะต้องไปหาด็อกเตอร์แม็กนิวนะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะอลิซาเบธแม็กนิวนั่นเองนะฮะโอเคฮะเราจะมาหาเขาเลยฮะ โอเคฮะด็อกเตอร์แม็กนิวนะฮะ ดูวิญญาณเขาก่อนนะแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวนะผมคิดว่านะ ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยเลือดนะฮะ ไม่รู้ว่าแม็กนิวตายหรือยังนะฮะไม่แน่ใจนะฮะ ไปเลยฮะไปหาเขาฮะแต่ว่าเราต้องต้องสำรวจให้ดีนะเผื่อจะมีอะไรให้เราเป็นของขวัญนะฮะนั่นนี่ฮะผมว่าแล้วฮะมีคลิปให้เรานะฮะหนึ่งอย่างนะฮะ แถวนี้มีแต่ขวดยานะฮะไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะนะฮะ โอเคนะปืนเราค่อนข้างกระสุนเยอะอยู่แล้วนะฮะไม่ไม่กลัวนะ ข้างบนนี้มีพี่เอเลี่ยนนะ เราไม่กลัวฮะเราเดินหาเขาฮะ ทางนี้มีอะไรฮะห้องนี้มี artifact นะฮะ แล้วทำไมต้องเป็นแสงสีแดงให้ผมอะ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะตั๋วเราเฉยๆมีกรอบให้เรานะ มันเขาเรียกของฟรีฮะ <laughs> ไม่รู้นะว่าเขาจะทำมาไฟสีแดงมาทำไมนะ มีอะไรหรือเปล่าฮะตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ โอเคฮะมันจะเดินไปเดินมาทำไมฮะ เอ่อ โอบอสแหละมะ เจ ด็อกเตอร์ลิซาเบธแม็กนิวนะฮะเราไม่มี พี ดี เอ ของเขาฮะ หา พี ดี เอ เขานะฮะของเธอนะฮะไม่ใช่ของหล่อนของเขานะฮะของเธอนะ เรามาทำอะไรฮะ นั้นมีอะไรฮะมีแต่กล่องยานะฮะไม่มีอะไรน่าสนใจนะ โอเคนะเก็บกระสุนให้เรียบร้อยนะ มันก็ไม่มีอะไรจริงๆนะห้องนี้นะ อุ้ย ขนลุกฮะ <laughs> ไม่น่ากลัวฮะ <laughs> แถวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวลองสำรวจดีๆนะ อ๋อมีตรงนี้มี พี ดี เอ นะ อ๋อเจมโอเว่นนะผมว่าต้องมีเอเลี่ยนผมมาแน่นอนนะ โอเคอะ อย่าผู้พ่อทำเพลงมาผมมี berserker มันมาแล้วมันต้องโผล่มาแน่นอนนะ <laughs> หมัดเดียวตรงนั้นแหละฮะ โอเคเอาวิญญาณมา จะดื้อฮะขอวิญญาณนะ ข้างในมีของนะฮะ โอเคไปข้างล่างทางนี้ฮะ มันมันมืดจังฮะผมไม่ค่อยชอบโอ้ แม็กนิวฮะผมมาแล้วฮะ บิชฮะ
God, it's good to see you. There's so much I need to explain, but we don't have much time.
โอเคฮะ
The artifact is a gateway from hell, much like the one that Betruger opened with the teleporters in the Delta Labs.
อ่าฮะ อ๋อสมัยก่อน
With the artifact, though, as long as it resides in our dimension, there's always the danger of it being awakened, and then another invasion.
นะ
The ancients knew it, and now we know it. It must be returned to the source of its evil in order to be destroyed.
อ๋อโอเคฮะ เอาไปเอาอันนี้ไปทำลาย นะฮะเอาไปคืนมัน
They couldn't do it, so they locked it away and fought to their death.
นะฮะ เพราะว่าไอ้ artifact นี้
You can use the Delta Teleporter to return the artifact to hell for good.
ก็คือว่า เป็น ทางเปิดนรก
I know this sounds crazy, but it's the only way.
นะฮะ
The important thing right now is getting the Phobos teleporter online. There are four core systems that must be shut down before I can reroute the power to the teleporter.
อ๋อ
Take this. You'll need it to get to the pumping station. Now go!
โอเคฮะมันต้อง pumping station นะฮะ ยิงไม่ได้นะรู้สึกหมั่นไส้นะ จะปิดประตูทำไมฮะ เรามาคุยกันก่อนนะ <laughs> เขาไม่คุยกับเราฮะ เราได้กุญแจมานะฮะแต่ว่าเรามาสำรวจก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าไอ้ artifact ที่เราถืออยู่เนี่ยนะเป็นทางเปิดประตูสู่ประตูนรกได้นะฮะ ซึ่งต้องระวังนะ ห้องนี้มีของป่ะ อ๋ออันนี้เป็นทางไปต่อนะ โอเคฮะน่าจะมีอะไรน่ากลัวผมว่าเออ โอเคนะไปทางนี้นะ เดี๋ยวเราผมต้องต้องลองไปเช็คทางนั้นก่อนนะเผื่อมีอะไรให้เรานะ บางอย่างผมก็ยังไม่ไปเอานะฮะ ของฟรีต้องเอาฮะ อ๋อเป็นบอร์ดไว้คุ้มกันแมวด็อกเตอร์แม็กนิวนะ ก็ดีนะมีอะไรคุ้มกันนะ เราได้ของเราได้นี่มานะเราลองไปเปิดประตูตรงนั้นดูนะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวแถวนี้นะผมว่านะ เออผมก็สงสัยนะว่ามันต้องไปยังไงอะ ไปไงอะ เออไปไม่ได้นะเนี่ย ไปไม่ได้ฮะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ชอช็อตกันแสบมากเลย เรา stamina หมดนะเราดู พี ดี เอ ก่อนนะ พี ดี เอ ของเจมโอเว่นนะ ไม่มีอะไรนะ soda consumption นะ poker poker game this Friday ฮะไวรัสฮะ conference room chairs นะมันบ่นอะไรไม่กระทั่ง เก้าอี้นะ บ่นทำไมฮะโอเคไปต่อเลย airlock นะ เราจะเจอไปข้างนอกนะต้องขาดอากาศหายใจแน่นอนนะ พี่หัวกะโหลกฮะเขาอยากเล่นกับเราฮะ คำดำเนี่ยผมจนได้ฮะผมไม่ดีใจด้วยเลย โอเคฮะ มีคนวางถังออกซิเจนตรงนี้ฮะ โอเคจะมีซอมบี้เปิดเปิดเกิดมาให้เราฆ่าเปล่าฮะ โอเคฮะ ลูกกะโหลกเลยฮะเอากำไม่ได้โอ้ <laughs> มันกลับไปหาเจ้าของมาเลยฮะค่อนข้างดีนะ ไปทางนี้ฮะ เดี๋ยวไปเลยฮะใกล้แล้วฮะ นิดเดียวนะเล่นได้นะโอเคว้า อ๋ออ๋อเฮ้ยอย่าขวางทางกูดิโอ้โห จะตายแล้วฮะ เออ อ่ะ เกือบตายฮะ
Pump disengaged.
ฮะ ตัดพลังงานเลยฮะ
Pump station shut down.
อ๋อ
Sensors are showing the pumping station offline. It's one down. Now shut down auxiliary power to the research complex.
โอ้พี่พี่กระโหลกฮะ ผมพี่ใหญ่มากเลยดีนะมันดูเดี๋ยวนะเอาขึ้นไปเลยพี่ผมไม่เอา ผมไม่ตายฮะ <laughs> เขาพี่ใหญ่มาก Elendi นะ พี่เอเลี่ยนนะเขาพยายามทำร้ายเรา ยิงมาเลยฮะไม่แคร์ มันเราต้องการอะไรกันพี่กระโหลกท้าทายเรามาไปทั่วไปที่นะโอเคฮะ ต้องการแค่หมัดเดียวฮะผมนี่วันพันช์แมนเลย เรียบร้อย <laughs> ปล่อยปิ้นนะ รีบไปนะจังหวะนี้ฮะ เออเจเจนะเต็มเลยฮะ เออลงมากับผมได้ตัวหนึ่งฮะตายฮะเรียบร้อยฮะ มันไม่ศพคนนี้หนึ่งคนนะ โอ้ เออใจเย็นๆเนี้ย โอเคเอาไปเลยอยากสู้นะใช่ไหมเอาไปเลยนะหมัดเดียวฮะ นี่วันพันช์แมนเลยฮะ เก็บตัวนี้เปิดได้นะ ไปฮะมาทางไหนไปทางนั้นนะ <laughs> โอเควางศพไว้ก่อนนะผมต้องใช้ศพเขาฮะ เจ๊ไปต่อยมันนะหมัดเดียวตายฮะวันพันช์แมนนะ เออ เรียบร้อยหมัดเดียวเท่านั้นแหละ มันจะมาเลยเยอะแยะผมไม่เข้าใจฮะ โอเคมาแล้วมาให้เราต่อยฮะ <laughs> ยังไม่หมดแล้ว ถ้าทางอคติจะเยอะนะฮะไอตัวนี้นะพี่เอเลี่ยนของเราฮะ ไม่เป็นไรครับผมไม่แคร์ มาเลยผมก็ฆ่าหมดแล้ว โอ้พี่โดนสมูทฮะ เคไปต่อยมาวันพันช์แมนเหมือนเดิมฮะแท็กติกเราฮะ จะหันหลังให้ผมทำไมฮะหันหลังต้องตายนะฮะ บักพีซโดนมูฟอยู่แล้วฮะ มัดเราไม่ใช่มัดแล้วฮะอันนี้ไฟฉายฮะเคาะทีเดียวตัวระเบิดนะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะนี่ฮะเรียบร้อยฮะโอ้โหมาเยอะนะ เข้าได้ไหมฮะ ไม่ได้ฮะ โอ้พี่ please don't move อีกแล้วฮะ มาแล้ว please don't move นะพี่ข่อยฮะตายนะระเบิดลูกเดียวเท่านั้นแหละ ไปไง <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาเยอะแยะนะ ใครจ้างมันมา ไม่รู้นะฮะทำไมหน้าเขาเหมือนกับทุกคนเลยฮะ
Warning, automated turret guns online.
ปืนกลทำงานนะฮะอย่าคิดจะเดินข้ามนะตายนะ โอ้ เออจริงผมอะ <laughs> ล้อเล่นนะอย่าทำร้ายผมอะผมคนดีนะ โอเคนะไปไม่ได้นะเรายังไม่มีโค้ดนะ <laughs> ต้องใส่โค้ดถูกนะมันจะยิงเรานะ <laughs> โอเคไปทางนี้ก่อนนะ <laughs> ไปไม่ได้ต้องหาโค้ดนะ เราจะอยู่ใน พี ดี ของคนนี้อยู่อยู่แล้วก็ได้นะ Artifact Gallery นะไม่เกี่ยวกันเลยฮะ Seek Kilan นะ Help me นะ ไม่ไม่มีอะไรนะลองฟังไฟล์เขาดูฮะอาจจะมีอะไรก็ได้นะ
This is maintenance technician Seth Killian. I'm looking for anyone that's survived, but what the? I don't know what these things are after, but they're, they're just, they're killing everything. I gotta get out of here. I'm gonna try and take the maintenance tunnels to Mars City to get an emergency evac. If you find this, then it's fine. Ah!
ไม่รอดนะ โอเคตอนนั้นมี พี ดี เอ นะ น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องนะฮะ ไม่มี audio log file นะน่าจะปีบิตโค้ดนะฮะสองแปดหนึ่งฮะ โอเคฮะสองแปดหนึ่งนะง่ายๆฮะ สองแปดหนึ่งนะ
Attention, automated turret guns offline.
โอเคฮะยังไปไม่ได้นะโอเคครับ
Service bridge now operational.
<laughs> Please don't move Please don't move นะ พลานพูดนะ โอเคเขายังยิงเรานะ แต่ความตั้งใจก็ยังอ่อนหัดนะหมัดเดียวนะแหละ One Punch Man นะ โอเคได้พาสมากันมานะอันนี้อะไรฮะ <laughs> ชอบมากนะต่อยหมัดเดียวนะ อาเซนจุดนะ มันวิ่งไปไหนของมันนะคุณพี่ Please don't move ของเราฮะมันวิ่งหนีเราแล้ว <laughs> แบบว่าเออน่ากลัวจังเลยไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะประมาณนี้ โอเครีบเราสามารถใช้ได้แล้วนะเราสามารถไปต่อได้นะ โอเคฮะ Please don't move หนีแล้วฮะ ได้พาสมากันมานะฮะ โอเคฮะไปเลยฮะ เราตามเข้าไปนะใจเย็นๆนะโอเคเขาก็จะเปิดประตูมาเซอร์ไพรส์เราฮะ โอเคฮะไปต่อยเขาเลยฮะ One Punch Man นะ โอ้หัวขาดนะ หมัดเดียวหัวขาดนะ โอเคฮะตัวปิ้นเลยฮะเรียบร้อยนะ อันนี้อะไรฮะเขาพยายามทำอะไรฮะ โอเคขอบคุณมากที่มาหลอยกับผมนะ เออเกินไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออไอ้นี่เว้ย บังอาจมากนะ มันจะเกินไปแล้วฮะแบบนี้ฮะไม่ได้นะ มันมีถือสิทธิ์อะไรมาลุมผมนะเออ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  นี่แน่ฮะตายซะ ผมงงนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้นะ <coughs> โอ้มันไม่ตายนะขนาดถังเต็มๆนะ อะไรของมึงครับผมพี่กะโหลกนะพี่กะโหลกเขากำลังจะสู้กับเรานะ ไปแล้วอยากได้นักใช่ไหมฮะ ตายแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ ง่ายๆนะ ทางตันนะอย่าไปฮะไปไม่ได้ฮะ โอเคเชียงการกระสุนก็เต็มนะ กระสุนมันเต็มนะผมไม่ได้ใช้เลยนะช่วงนี้ มันได้เยอะเกินไปนะกระสุน โอเคไม่สามารถไปทางนี้ ตกใจอะ ดักฮะโอเค คันจมูกแป๊บนึงฮะ กระสุนเราก็เยอะกันนะเนี่ยมาแล้วพี่กะโหลกเรามาดวลกันนะ พี่กะโหลกไม่มาพี่กะโหลกกลัวเรานะ ไม่ตายอ่ะไอ้ถึกอะ <laughs> พี่กะโหลกตายแล้ว โอเค ไปต่อนะ save ก่อนนะเรามาได้มาไกลมากแล้วนะแต่เรายังไม่ save เลยฮะ โอเคฮะ activate นะ โอเคครับพาเรามาจุดแรกนะ โอเคนะฮะ วอวิญญาณเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อม ใจเย็นๆก่อน ยังเอาของไม่ครบเลย มันจะพามาเข้าเรามาเลยนะเนี่ย โอเคนะ โอเคนะพาเราไปตรงนู้นนะเราจะไปตรงนู้นก่อนนะไปสำรวจกันนะว่าจะมีอะไรให้เราหรือเปล่านะ ตรงนู้นนะ ยังไม่ไปนะมันบอสนะ ไปฮะ ล่องไปเลยฮะทางซ้ายฮะ จะไปทางซ้าย นั่นมีต่อให้เราด้วยกำ ก็ได้ไปก็ได้ฮะสู้กับบอสก็ได้ฮะ อืม โอเคฮะ ไปเลยฮะ อย่าช้าฮะเราจะสู้กับบอสแล้วนะฮะ ไม่รู้สู้ไงนะลองดูลองดูฉากเริ่มเรื่องก่อนนะ โอเคฮะเราสู้กับเขาฮะ บอสต้องทำลายตรงหลอดตรงนั้นแน่ๆเลยฮะ มันดูพลังงานแต่ตรงนี้ได้ฮะ มันจะใช้ช็อตกันอยู่เลยฮะ โอเคฮะ อ๋อทำลายนั่นแหละฮะ ต้องทำลายฮะ
Core one failure.
เออเออเออ อย่านะจ๊ะ เนี่ย ยาเข้ามาก่อนนะ โอเคฮะ เออปล่อยพลังฮะเออ โอเคฮะยิงไปเรื่อยๆฮะ ไม่ยิงมันหมดผมว่ามันต้องต้องพลังงานแน่นอนนะ ยิงมันนะด้วยพลาสมากันนะ เรียบร้อยแล้วจะดูพลังงานแล้ว โอเคประมาณเปิดนะฮะ เรียบร้อยฮะเอาไม่ได้ฮะ เปิดสิฮะ โอเคเรียบร้อยฮะทำลายแล้วฮะ
Core two failure.
เดี๋ยวแค่อีกสองชิวฮะ ยิงมันนะ เรายิงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะเนี่ย อึดมากเลยฮะ ยิงไปเรื่อยๆฮะ โอ้เกือบตกฮะ เออ ยิงมันนะ โอเคฮะดูยานะ ของฟรีฮะ ใครไม่เอาละฮะ ใครไม่เอาผมเอาฮะ ลองต่อยดูฮะ ไปเข้าใกล้ไม่ได้ฮะ <laughs> โอเคหลบนะง่ายๆฮะไอ้นี้ ผมต้องได้ใช้พลังอีกนะ เอาแล้วทำลายฮะ เอาให้แตกฮะ เรียบร้อยฮะ เหลือแค่เดียวฮะสุดท้ายแล้ว เราดูเลยฮะ
Failure.
เบลเลียนะ ใช้อันนี้ช่วยดีกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ยิงมาแล้วมันใกล้แล้วใกล้ตายแล้ว มีตายแน่นอนนะแบบนี้ ไม่ช้าก็เร็วฮะ โอเคฮะเรียบร้อยฮะลงไปข้างล่างก่อนนะ ลงไปข้างล่างได้ผมรู้เพิ่งรู้นะไปข้างล่างได้ด้วย เออเออเออ โอเคนะทำลายมันนะสุดท้ายฮะ เอาให้แตกนะ เรียบร้อยนะหมดแล้วฮะทีนี้เราจะฆ่ามันนะทีนี้ โอเคฮะ
Failure.
เอาละฮะฆ่ามันทีนี้จบแล้วทีนี้ เอาหัวใจมาใช้ฮะ เรียบร้อยฮะฆ่ามัน นิดเดียวเท่านั้นนะ เรียบร้อยฮะ เอาวิญญาณมาฮะ เอาวิญญาณมาฮะ อัปเกรดเลยฮะทีนี้ โอเคได้อะไรมาฮะตายแล้ว อมตะฮะ
Auxiliary power down. Rerouting.
สุดยอดนะ
Good. Now take the SkyTram to the reactor complex. You can access the last two systems from there.
โอเคเราจะไปสกายแทรปนะฮะ ว้าเรารอดแล้วเราฆ่าบอสได้ฮะรู้สึกโล่งโจ้งนะ รู้สึกเหนื่อยเลยจังหวะนี้ โอเคเราจะไปทางซ้ายแล้วทีนี้ โอเคอ๋อมันพาเรามาทางนี้นะ <laughs> โอเคไปทางนี้ อมตะฮะทีนี้ ไม่มีใครทำเราได้ฮะเราอมตะฮะทีนี้ เปิดพลังล่าอมตะฮะทีนี้ Invulnerable ฮะ อ๋อเราได้ พี เอ มาด้วยนะฮะ โอเคฮะเราเราล็อกประตูนะ ได้ พี เอ ของใครมาฮะ อะไรของมันนะ ตัวอะไรฮะเนี่ย เฮ้ยโอ้ เขายิงได้ด้วยเหรอ โกงกูฮะ น่าเกลียดนะทำแบบนั้นนะ โอเคเราต้องสู้กับเขาใช่ไหมฮะใช่เรื่องยากอะ อ๋อรู้สึกจะเดินมาหาเรานะ แค่ทำไมฮะหมัดเดียวตายฮะ <laughs> ไปทางนี้ฮะ โคตรเกลียดแล้วเวลาที่มันมาอย่างช้าๆนะใจเย็นๆนะ เออมันไม่ตายอะไม่ตายอะผมจะตายเองอะ โอเคแต่หมัดเดียวตายอะ หมัดเดียวฮะ เอาวิญญาณตรงนี้ก่อนนะของฟรีฮะ เยอะไปแล้วฮะ เอาไปเลยอยากได้นักฮะโอเคไปทางไหนต่อฮะ ไปต่อเลยฮะอย่าช้าฮะ หมัดเดียวตายฮะ One Punch Man นะ เรียบร้อยฮะ โอเคหมัดเดียวตายฮะ อ๋อมันแรงก็งี้แหละฮะ โอเคฮะขอบคุณที่ติดตามชมในวิดีโอนี้นะฮะ เราไปโฟบอสแลบ chapter สามแล้วนะถ้าชอบไงก็กดไลค์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะฮะจะติดตามดูสามต่อไงก็ subscribe ครับผมก็เจอกันวิดีโอถัดไปฮะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ